สวัสดีครับวันนี้เช้าๆนะเล็กก็ จิบกาแฟสักแก้วแล้วพา เพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆมาชมสวนของน้าเล็กว่าน้าเล็กปลูกอะไรบ้างนะ เหมือนจะปลูกเยอะ นะ แต่น้าเล็กก็ไม่ค่อยมีเวลาอะไรดูแลหรอก แต่ปลูกแบบ ปล่อยแบบธรรมชาตินะ ก็มาดูกันว่า ปลูกแบบไหนให้อยู่แบบธรรมชาติได้นะโดยที่เราแบบ ลดน้ำให้น้อยที่สุด นะ ให้เขาอยู่เขาได้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ไปเดี๋ยวน้าเล็กพาเดินชมสวนน้าเล็กปลูกอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ เนี่ยเบื้องต้นแถวนี้ ก็น่าจะเป็นไพลนะ จำไม่ได้ว่าเป็นไพลชมพูหรือเปล่านะ เนี่ยพวกตระกูลขิงนะ อันนั้นน่าจะเป็นไพลดำ นั้นกระเจียวป่านะ ตรงนี้ก็จะเป็น มัน5 นาทีนะก็เพิ่ง ลงไปนะกำลังเริ่มเกิด นี่ฮะ มัน5 นาที ปลูก เพื่อ อนุรักษ์เอาไว้นะ อนุรักษ์สายพันธุ์เอาไว้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น พวกมันสาคูนะสาคูขาวนะใครที่ไม่เคยกินมันสาคูขาวก็ลองหามากินดูนะ ส่วนใครที่เคยกินรับรองว่าหากินได้ยากอีกแล้ว สาคูขาว ก็ปลูก ทิ้งไว้แซมกับหญ้านี่แหละนะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น สาคูฝรั่งสาคูจีนประมาณนั้นนะ นี่ ตัวนี้ก็คือดีปลีฮะดีปลี เนี่ย ดีปลีปลูกเกาะกับต้น มะรุมนะตอมะรุมเก่าเนี่ย ชอบเลย เกาะได้ง่ายเนี่ยสวยงามฮะ อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละ นี่ก็ขมิ้นขาวนะ ปลูกขมิ้นขาวไว้ด้วย อันนี้ก็เป็นกระชายนะกระชายเหลืองเราธรรมดานี่แหละ เนี่ยสมุนไพรก็มีนะต้นราก30เนี่ยก็ปลูกทิ้งไว้เนี่ย น้าเล็กจะอนุรักษ์เนี่ยนี่ต้นโดไม่รู้ล้มนะนี่ เพียบเลยกำลังงามเดี๋ยวออกดอกเนี่ยรับรองว่า มีเมล็ดฟุ้งกระจายแถวนี้ปลูกเต็มแน่ๆนี่ปลูกไว้แค่ประมาณ 5-6 ต้นนะ งามทั้งนั้นเลย นี่ เดินเหยียบเดินย่ำได้นะไม่ต้องกลัวนะเขา สบายนะ ใบแบนราบอย่างเงี้ยสวยงามฮะเนี่ย หัวหญ้าเนี่ยหัวหญ้าก็ปลูกไว้ เนี่ยเกาะต้นไม้ปล่อยเขาเลื้อยขึ้นไป กล้วยไม้ก็ปลูกเกาะกันไปนะเนี่ย ปลูกเกาะกล้วยไม้กับต้น เพกาเนี่ย เนี่ยมาดูซุ้มผักซุ้มผักเนี่ยโอ้โห ผักสารพัดผักเลย ไม้เลื้อย ใครเก่งก็อยู่ได้นะใครเก่งก็ถีบตัวขึ้นไปอยู่ข้างบนได้รอดไป นะอย่างพวกเนี่ย ตำลึงเนี่ยยอดสวยๆเนี่ย นะ อันนี้เก่ง มะระก็มีนะเนี่ยมะระขี้นกเนี่ย ก็ให้เขาลุ้นกันว่าใครเก่งใครเก่งก็อยู่ได้นะ อัญชันดอกสีม่วงๆก็เต็มไปหมดนะ เถาตำลึงอันนี้ใบเนี่ย อันนี้ผักอีนูนผักสาบหรือผักอีนูนนะแล้วก็เอามา แซมเอาไว้นะ เนี่ยทำเป็นซุ้มไว้เลย ใครอยากเก็บกินก็แวะมาได้นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นราก30นะก็ปลูกไว้ให้เขาเกิดแบบธรรมชาติ ให้เขาอยู่เองแบบธรรมชาตินะ มาดูโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ เพาะชำพวกบอนไซต่างๆนะ ได้ก็จะเอาเนี่ยมาบอนไซ หลากหลายชนิดเลย เอามาไว้อยู่ในร่มรำไรนะโดนแสงบ้างนิดหน่อย ไม่ว่าจะเป็นไทรไกลกลางนะอยู่นี่หมดมะขามอยู่เนี่ยนะ ตัวนี้พริกก็ยังมีฮะเนี่ย ตัวนี้ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูนะก็งามนะ ปล่อยให้เขาเกิดแบบธรรมชาติเนี่ย อันนี้ก็ นะจะเป็น สมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ยกำลังออกดอก ก็เก็บสะสมเอาไว้นะพวกนี้ดีกว่าจะปล่อยให้ ทิ้งขว้างนะ กะเพราก็ปล่อยมันเกิดไปเถอะนะ กล้วยมงกล้วยไม้โอโนดออกดอกอีกแล้วนะ เผลอออกดอกอีกแล้ว ตรงนี้ก็ต้นเข้าพรรษาเนี่ย ก็ ออกดอกเมล็ดเริ่มแก่ก็ทยอยเก็บเนี่ยน้าเล็กตัดเก็บตัดเก็บไปหมดนะ เนี่ย บนต้นนี้ก็จะเป็นมันนะนี่ ปลูกมัน เลือดนะอันนี้เกาะต้นมะพร้าวที่ตายแล้วนะเกาะโหเป็นพุ่มสวยเลย สบายเลย ทำให้ต้นไม้ที่ตายแล้วกลับมีชีวิตชีวาขึ้น ตรงนี้ข้างกันนี้ปลูกต้นแมงดานะเหลือต้นชะมัง ตรงนี้ก็เป็นผัก ชายาผักชายานะ หรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะก็ปลูกไว้ เนี่ยพริก นี่นะ พริก ปลูกไว้ริมรั้วริมสวนปลูกไป นะเก็บกินได้ นี่ฮะ ไม่ต้องดูแลให้เทวดาดูแลเดี๋ยว ฝนตกลงมาเขาก็อยู่ได้นี่ พริกกะเพราเนี่ยตามริมรั้วริมสวนเนี่ยเรามี มันไม่ต้องกลัวฮะ กล้วยก็ปลูกนะนี่ ก็รออีกสักปีนะปลูกไว้2ต้นตรงนี้ ปล่อยแบบธรรมชาติถ้ารดน้ำก็จะประมาณสัก 8-9 เดือน แต่ถ้าน้าเล็กปล่อยแบบธรรมชาติเลยก็อาจจะเป็นปีก็ได้นะ มาตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม นะเอาเศษเหล็กเศษอะไรที่ไร้ประโยชน์เอามา ซุ้ม ทำเป็น ซุ้มไว้นะแล้วก็ปลูกปล่อยให้พวกสมุนไพรมันเลื้อยไปนะเนี่ย บอระเพ็ดก็ปล่อยเลื้อยไปนะ พวกบอระเพ็ดพวก อบเชยเถาอะไรเงี้ยนะปล่อยเขา นี่ไป ตรงนี้ ก็เป็นกิ้งกลางดงนะกิ้งกลางดงเอามาลองเพาะดูนะเขาก็เกิดได้ นะเป็นสมุนไพรที่ถือว่าเริ่มหายากกันแล้ว เป็นไม้ป่านะ ก็เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายนะ นี่ให้ดูตรงนี้นี่เขาเริ่ม เป็นลูกละเนี่ยเป็นลูกเล็กๆพวกนี้จะเกิดตาม ซอกใบนะ แล้วก็จะร่วงแล้วก็ขยายพันธุ์นะเป็นหัวของเขา จะใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ฮะ อันนี้ก็ พุทธชมพูเนี่ยใส่กระถางอยู่เนี่ยมาสวยงามเลยมีดอกให้ชมทุกวันนะ ยังไม่ได้เอาลงดินเลย สับปะรดสีก็เอามาชำๆไว้นะ ตัวนี้กิ่งกลางดงนะปลูกอีกโซนหนึ่ง ก็สวยงามอยู่นะ เนี่ยโซนนี้ก็เป็นโซนที่เพาะพวกไม้ต่างๆนะ ชำจากใบบ้างเนี่ย อย่างนี้น้าเล็กก็ชำจากใบนะเนี่ยปลูกจากใบ ยังไม่ได้แยกเลยยังอยู่เยอะเลย ว่านสี่ทิศอะไรก็ยังเยอะนะ เป็น โซนที่ ชำไม้ไว้นะทำอยู่ในร่มรำไรนะ ไม้มงคลอยู่ในศาลายังมีเยอะเลยนะ ก็พามาชมกันประมาณนี้ครับผมนะ ไม้นาเล็กปลูกไว้ มาจบที่ ไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับ ต้นไม้เนี่ยนะ ก็อยู่กันแบบธรรมชาติเทวดาเลี้ยงก็ออกดอกให้สวยๆให้ชมกันตลอด ไม่ต้องห่วงฮะเลี้ยงแบบนี้สบายใจ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชมกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ